วันนี้ผมพามาร้านกาแฟร้านคาเฟ่นะครับ อีกหนึ่งร้านครับผมว่าสวย ที่จอดรถเลี้ยวเข้ามาโหเห็นรถแล้ว ตกใจว่าอยู่ในซอยแบบนี้รถยังเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อยู่ใกล้ร้านอยู่แถวแม่ริมนะครับอยู่ใกล้ๆกับร้านริมนารานะครับ ชื่อร้าน เพอนะครับ ชื่อร้านเพอนะครับผมอ่านน่าจะอ่านถูกแล้วนะ เขาบอกว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับที่แปลว่าดอกไม้ ผมเดินไปสั่งน้ำ ผมเดินไปสั่งน้ำมะพร้าวปั่นมาแก้วหนึ่ง เพราะว่าผมกินข้าวมาแล้วผมลงมาจากดอยม่อนแจ่มนะครับแล้วก็ ทางผ่านก็พยายามจะหาร้านกาแฟร้านอาหารสวยๆเพื่อที่จะทำคลิปสักคลิปหนึ่ง เข้ามาร้านนี้แล้วบอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับ ผมสายตาผมนะ ผมว่าสวยเลยทีเดียวครับ นี่ขนาดน้ำยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะ แต่เขาจัด โซนจัดร้านได้สวยมากเลย ไปผมพาไปที่เคาน์เตอร์ก่อนเลย เมื่อกี้ผมถามเจ้าหน้าที่แล้วเนาะเขาบอกว่าถ้าจะ ทานอาหารเนี่ยแนะนำให้นั่งในห้องแอร์เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศรอบๆร้านให้ดูทั่วๆก่อน ดอกกุหลาบสวยมากเลย เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าทานอาหารแนะนำให้นั่งภายในร้านนะครับเพราะว่ากลัวพวกแมลงวันพวกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อากาศเย็นดี ส่วนเครื่องดื่ม ออกไปนั่งข้างนอกได้นะครับ ร้านเปิด 9 โมงนะครับ ถึง 6 โมงเย็น บรรยากาศดีมาก เพอที่แปลว่าดอกไม้นะครับภาษาฝรั่งเศส ไหนๆก็มาแล้วเข้าไปดูข้างในหน่อย ของผมเอาไว้นี่ก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวมาเอาครับ อันนี้คือบรรยากาศ โต๊ะ ที่นั่งทานอาหาร ร้านเปิดกี่โมงครับ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นใช่ไหมครับ ผมพยายามจะไปให้ทั่วก่อน โซนนี้ก็สวยดีนะคลาสสิกเนี่ย โหกว้างมากเลย โซนนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นห้องครัวหรือเปล่าเออน่าจะเป็นห้องครัว อ่ะแต่อย่างนั้นเราไม่เข้า โอ้โหผมเห็น สายถ่ายรูปโคตรเยอะเลยอะ เดี๋ยวนะ โซนนี้อ๋อโซนนี้เป็นที่จอดรถเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวโซนนี้เดี๋ยวค่อยไป ผมชอบต้นไม้ต้นนี้ผมอยากมาดู เพอนะครับ โอ้โซนนี้ก็สวยถอยหลังถอยหลัง <laughs> ชอบดอกไอ้เนี่ยครับ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนห่อข้าวยาบาเหรอ
มาคอนเทนต์
เนี่ยผมชอบไอ้ต้นเนี้ย ไม่รู้มันเรียกต้นอะไรไม่เคยเห็น มันห้อยระย้าลงมาเลย มีชื่อไหม ไม่มีนะครับ เขาบอกว่าต้นนี้ปลูกมานานแล้ว สวยอะสวยมากเลยไม่รู้ต้นอะไรดูดิ แปลกอะไม่สำหรับผมมันแปลกนะผมไม่เคยเห็น แล้วสีเขาแดงสดสดแบบ สวยอะ ชอบมากเลยเฮ้ย โอ้ยมีหลายต้นดิอันนี้ก็ต้นหนึ่ง ต้นนี้ดอกยังน้อยอยู่ อ้าว ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดามีโต๊ะให้นั่งด้วยตรงนี้ เป็นร้านที่สวยมากนะครับจัดร้านได้บรรยากาศได้ สวยมาก ชื่อก็บอกแล้วนะครับเพอนะครับ ก็ เป็นภาษาฝรั่งเศสผมว่ายังไงก็คงไม่ใช่ของคนไทยแน่ถ้าของคนไทยก็น่าจะเป็น อาจจะเป็นสามีภรรยากันประมาณนั้นนะให้เดาเอานะ แล้วก็โซนเนี่ย ดูดิ มานั่งแล้วก็ถ่ายรูป background โอ้โหมือบอลนะ background โคตรดีเลยดูดิเนี่ยอ่ะมาตัวอย่าง เจ๋งอ่ะ แล้ว ร่มรื่นดีอากาศเย็นดี โอ้ผมแค่อยู่แค่โต๊ะนี้ผมยังชอบเลยไม่อยากไปไหนละ ไป มันต้องทำคลิปให้จบอ่ะมันต้องไปให้ทั่ว เดี๋ยวดูนะโซนนู้นก็สวยเห็นไหม สวยหลายโซนเลยอ่ะ นี่มีอีกซุ้มหนึ่ง มันเป็นต้นไม้ต่างชาติหมดเลย <laughs> นี่ก็ต้นเมเปิลเนาะ อันนี้อะโวคาโด เฮ้ยโซนนู้นเขามีอีกเหรอ โหแจ๋วอะ เฮ้ย ไม่ธรรมดาฮะร้านนี้ มีน้ำตกเล็กๆให้ดูด้วย โอ้มุมสวยเพียบ
ระวังนะเดินระวัง
โอ้โหน้ำตกเส้นเป็นเส้นยาวเลยนะแบบ โอ้โห เจ๋งอ่ะโอ้ยลุงนี้ผมเดินผมเอาเครื่องดื่มผมมาด้วยก็ดีดิ นี่ผมต้องเดินย้อนกลับไปอีกแล้วเนี่ย <laughs> อ้าว ข้ามขวากหนาม โอ้โหร้านใหญ่มาก บรรยากาศดีโคตรโอ้โหอันนี้ยิ่งเจ๋งอะดูดิ ก็ <coughs> ชอบเลย <laughs> เพราะผมกำลังหาที่นั่งเขียน ใบรายงานผมอยู่โอ้โห ทำไมต้นนี้มันใบมันสวยขนาดนี้ทำไมสีมันอะดูดิ เขียวแบบ หรือว่าใบกับเพิ่งออก สุดยอด ผมกำลังหาที่นั่งเขียน ทำงาน ผมได้ที่แล้วแบบนี้เจ๋งเลย ก็บางทีงานของผมมันก็มีเอกสารที่ต้องเขียนนะ ผมว่าที่นี่เจ๋งเลยอะ ก่อนจะขึ้นม่อนแจ่มนะครับ อธิบายยากอะริมนาลาเหรอ มันผ่านร้านริมนาลามา ร้านริมนาลาก็ทำเพิ่มก็สวยนะ แต่ตรงนี้ ผมยังไม่เคยเข้ามาผมว่ามันเด็ดอะ
จะแถมให้น้องละ จะแถมให้น้องบอก
แผนที่น่าจะต้องเปิด GPS เอาครับง่ายกว่า มันอยู่โซนใกล้ๆกับ ร้าน ศาลากาแฟด้วยครับเข้ามาทางเส้นนี้ครับ ถ้าเดี๋ยวผมอธิบายทางคร่าวๆให้คนพื้นที่หน่อยนะ ถ้าคนพื้นที่เหรอ คนพื้นที่เข้ามาเส้น ตรงข้ามไอ้ตรงแม่ริมพลาซ่านะเข้ามาแล้วก็จะเจอ ไอ้สำนักงานประปาแม่ริมอ่ะ ก็เลี้ยวซ้ายตรงนั้นแล้วก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยครับ จนมันจะมาทะลุออกเส้น ที่ขึ้นโป่งแยงนะครับ มันมีป้ายอยู่ครับ เดี๋ยวผมถ่ายโลโก้ให้ดูดีกว่าเพราะว่า ป้ายมันอาจจะไม่คุ้นชื่อเนาะ เพอเหรอ โซนที่นั่งเยอะมาก มันเข้าได้สองทางเหรอ เพราะว่าผมกี้ผมเห็นรถจอดโอ้โหโซนนี้ก็ ไปเราไปเป็นนกกันดีกว่า โอ้มีปลาคาร์ฟด้วย ตัวใหญ่ด้วย อ๋อมุมนี้ก็เจ๋ง บรรยากาศดีมากอะ แล้วก็ ลมอ่อนๆ โอ้โคตรเจ๋งเลยอะ นั่งดูปลาคาร์ฟด้วย อ๋อตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นระบบกรองเนาะก็คือเป็นทางไหลของน้ำตกลงไป ว้าว ไปให้ทั่ว บรรยากาศโคตรดีเลย จัดว่าเด็ดครับร้านนี้ พื้นที่กว้าง กว้างไม่พอจัดโซนได้เข้าท่าดีอะ ดูดิมันก็จะมีซุ้มนั่งเป็นจุดเป็นจุด โอ้ออกแบบได้สุดยอดเลยครับ ไปเรา ไปต่อ ขอเดินผ่านหน่อยก็ดีเนาะ โอ้เจ๋งเจ๋ง อ้าว พอออกมาตรงนี้ ผมเลยงงเลย <laughs> เดี๋ยว เรา อยู่โซนไหนเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะถ่ายด้านหน้า ให้ดูหน่อย
เชียงใหม่หนาวมากนะ
ผมว่ารถ ข้างในนู่นเยอะแล้วออกมาข้างนอกนี่ก็เพียบเลย อ้าว ไปไม่เป็นเลยเดี๋ยว ผมคงจะเข้ามาคนละซอยอ่ะ คงจะเข้ามาคนละซอยกับตรงนี้ คราวนี้งงเป็นไก่ตาแตกเลยไม่รู้ว่าเส้นนี้ทะลุไหน เดี๋ยว <laughs> น่าจะทะลุไอ้ตรงริมนาลาเหมือนกันนะครับ ไปเข้าไปด้านในดีกว่า มุมนี้สวย
ฉันเป็นเจ้าแม่คอนเทนต์นะอยู่ยอดดอยไหนอะฉันต้องมีคอนเทนต์นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในตรงนี้
จะเป็นตัวเชียงใหม่ ที่น่าจะต้อง สารเยอะๆอะค่ะ แล้วก็หน้าร้านจะเป็น ทางม้าลายข้าม ก็สามารถใช้ถ่ายคาโก้ได้ดูก่อนว่า สถานการณ์เป็นยังไง ก็ถนนข้ามทางลัดข้ามมอ
สวยนะ โอเคเลยครับสำหรับร้านนี้ คือได้ทั้งสายถ่ายรูปได้ทั้งพักผ่อนนะครับแบบ เดี๋ยวนะ เราต้องรีบเดินนิดนึงพอดีเขาจะถ่ายรูป
เป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะว่าอย่างน้องหญิงมาพี่ก็จะรู้เพราะว่า
กุหลาบสองข้างเลย เฮ้ยไม่เคยเห็นอีกแล้ว กุหลาบเลยเนี่ยทำไมมัน เฮ้ยแปลกดีอะ กุหลาบแบบนู้นเคยเห็นละธรรมดาแต่อันเนี้ย ไม่เคยเห็น เชียงใหม่มีแต่ที่สวยๆ โอ้ผมผ่านโลโก้มาแล้วไม่ทันแล้วไปหาโลโก้ที่ใหม่ดีกว่า ดูดิ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำป่ะเออห้องน้ำ ก็อีกหนึ่งสถานที่ ผมแนะนำเลย ผมว่าเจ๋งอะสวยมากโอเคเลยที่นี่ ก็อย่างมุมที่ว่ามันอยู่ใกล้ๆน้ำตกอะมุมนะผมว่าผมจะไปนั่งทำงานนั่งเขียนงานหน่อยแล้วก็ สำหรับ สายถ่ายรูปก็ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลย อ่ะอันนี้โลโก้ร้านนะครับเผื่อขับรถผ่านแล้ว กำลังจะหาแผนที่หรือว่า กำลังจะหาร้านก็จะได้ หาง่ายขึ้น เพอเหรอครับเพอ ดูดิ ก็ห้องแอร์ก็มีมุมที่นั่งทำงานได้นะครับ สวยงามสวยงาม ร้านค่อนข้างกว้างนะครับ
มันเล็กไปค่ะม้ามันใส่ของแบบกระจุกกระจิกก็ได้ค่ะ
โดยเฉพาะต้นนั้นนะที่มัน น่าจะเป็นดอกเนาะน่าจะเป็นส่วนของดอกสวย
ถ้าใบใหญ่มันก็ขยับขึ้นมาเป็นไซส์เราแบบ
ถ่ายรูปเลยก็ได้นะไม่ต้องเดินย้อนกลับมา
มุมนี้ก็สวย ชอบ อีกหนึ่งที่นะครับแนะนำเลยครับ สำหรับ น่าจะสาวๆนี่น่าจะชอบ นี่เลยผมชอบมุมนี้เดี๋ยวเข้าไปดูใน <coughs> ชอบมุมนี้ สามารถนั่งเขียนทำงานได้สบายเลย ร้านสวยมาก ก็โอเคนะครับ หนึ่งคลิปสำหรับร้านสวยๆเป็นคาเฟ่ อาหารก็มีนะครับเดี๋ยวนะถ้าจะให้เหมาะผมน่าจะถ่ายเมนูให้ดูสักหน่อย
น้อง น้องกินคาโบนาร่าไหม
น้องครับผมขอเมนูหน่อยได้ไหมครับ
กินเส้นๆนะ กินเส้นเนาะ
โอ้โห ยิ่งเก่งภาษาอังกฤษอยู่ <laughs> อ๋อไม่ พอดีผมจะถ่ายเมนูเฉยๆครับ อ๋อก็มีอยู่นะ มีภาษาไทยคู่อยู่ อันนี้เจ้าของเขาเป็นฝรั่งเศสเหรอ
เจ้าของเป็นคนไทย
คนไทยเหรอ ไทยแท้เลย
ใช่ครับ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย
ใช่ครับ
<laughs> แสดงว่าผมเดาผิด โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ก็ช่องนี้ไม่ผิดหวัง ผมพยายามจะหาร้านสวยๆมาให้ดูนะครับแล้วก็ ร้านไหนสวยร้านไหนบรรยากาศดี ทักมาเลยครับ ผมไม่ได้คิดค่าทำคลิปนะครับกาแฟแก้วเดียวผมก็ไปแล้วขอให้สวยนะครับขอให้บรรยากาศดี โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ